ที่สถานีรถไฟจังหวัดยะลาค่ะก็มีบรรยากาศพี่น้องประชาชนนะคะทยอยเริ่มที่จะเดินทางเข้ามาแล้วค่ะที่กลับภูมิลำเนากันนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่รถไฟค่ะก็ได้บอกว่าช่วงนี้ค่ะหลังจากสิ้นสุดปีใหม่นะคะมีพี่น้องประชาชนจองตั๋วกลับกทมกันจำนวนมากค่ะทำให้ขบวนรถที่วิ่งค่ะปกติเนี่ยไม่เพียงพอซึ่งทางการรถไฟเองก็ได้เตรียมรองรับประชาชนที่จะเดินกลับในวันนี้นะคะคุณณัฐยาโดยไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างค่ะโดยขบวนรถเร็วสุไหงโกลกกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
171 และกรุงเทพมหานครสุไหงโกลก 172 มีเพียงแค่ขบวนเที่ยวกลับเที่ยวเดียวนะคะแต่ว่าเพิ่มเป็น2โบกี้ค่ะทำให้ขบวนรถไฟค่ะมีความยาวถึง 17 ตู้เพื่อรองรับการสัญจรของพี่น้องประชาชนในช่วงของต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งรถตู้ธรรมดานะคะรถตู้ปรับอากาศและ รถไฟตู้นอนเต็มทุกที่นั่งค่ะในขณะที่ในช่วงนี้นะคะก็มีพี่น้องประชาชนจังหวัดยะลาจำนวนมากค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังและเข้มงวดการดูแลตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะซึ่งผู้โดยสารค่ะที่เดินทางกลับจากพื้นที่ต่างๆนะคะที่ต้องอาศัยรถไฟเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยการลงทะเบียนและรวมไปถึงการตรวจ
คัดกรอง
ค้นหาเชื้อเชิงรุกด้วยค่ะคุณณัฐยาค่ะ
ค่ะ